เทคนิคในการหาคำตอบ tense คู่ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ถ้าทำตามนี้ค่ะ อย่าง present perfect กับ past simple ใน present perfect จะพูดถึงอดีตจนถึงมาปัจจุบัน แต่ใน past simple นั้นเหตุการณ์จบไปแล้ว ให้สังเกตคำบอกเวลา ถ้าระบุเวลากว้างๆ อย่าง ever, never, already, just, yet, since, for จะเป็นของ present perfect แต่ถ้าใน past simple จะระบุเวลาแน่นอน เช่น yesterday, 2 days ago ข้อ 1 ดูคำบอกเวลา last week แสดงว่าต้องเป็น past simple ใช้ came ข้อ 2 มีคำว่า for เป็นเวลา for 2 hours นั้นใช้เป็น present perfect have waited ถ้าเป็นข้อสอบเติมก็เช่นกัน ดูข้อ A จบประโยคมีคำว่า yet ยังเป็นของ present perfect เมื่อเป็นประโยคคำถามจึงใช้ have you sent ด้านล่างประโยคคำตอบ มีคำบอกเวลาว่า this morning เมื่อเช้านี้แสดงว่าจบไปแล้วก็ใช้เป็น past simple post จึงเป็น post เติม ed ไปค่ะ ในประโยคมีคำว่า you ever ever เป็นคำบอกเวลาของ present perfect ใช้ในประโยคคำถาม จึงเป็น have you ever been ส่วนประโยคด้านล่างมีคำบอกเวลาว่า last week แน่นอนก็ต้องเป็น past simple ก็ให้คำว่า be เราก็ต้องกระจายเป็น was หรือ were I ใช้ was ค่ะ